สวัสดีครับ จากเพจพิษณุโลกอีซี่โฮมนะครับ วันนี้พามาชม Home Makeover กันที่พิษณุโลกนะครับ หลังนี้อยู่ใกล้สี่แยกแสงดาวหมู่บ้านแม่ธรณีทอง เดี๋ยวไปชมกันครับ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้าสิบ ตารางวาที่เราทำใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกัน ภายในเราทำใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือด้านในที่เราเข้ามา เป็นโรงรถขนาดจอดรถสองคัน แล้วก็พื้นด้านนอกเราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด ภายในทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อย เป็นผ้าม่านสั่งตัด มีห้องนอนหน้าบ้าน เดี๋ยวไปชมอีกห้องหนึ่ง นี้เป็นห้องนอนใหญ่หลังบ้าน ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย เดี๋ยวไปชมห้องครัวกันครับ ห้องครัวห้องอาหารใหญ่มาก ทำซิงค์ไว้ให้เรียบร้อย ด้านนั้นจะเป็นลานซักล้าง อันนี้จะเป็นประตูเชื่อมต่อห้องครัวนะครับ เข้ามา ลงรถ บ้านหลังนี้ก็ใหญ่มากนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับ กู้เต็มไม่ต้องดาวน์นะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น ของแถมเต็มๆนะครับ สวัสดีครับ